คลื่นยักษ์ซัดลงมาบนหาดทรายนุ่มของฮาวาย คุณถูกพัดขึ้นฝั่งและถูกสาหร่ายทะเลและปลาดาวแปะอยู่บนหลังของคุณ คุณลุกขึ้นและเอียงตัวเพื่อให้น้ำทั้งหมดออกจากหูของคุณ คุณหรี่ตาของคุณเพื่อสู้แสงแดดจ้า ว้าว คุณว่ายน้ำมาที่นี่ อ่า ฮาวาย ในที่สุดคุณก็มาถึงรัฐอโลฮาไม่ใช่พิซซ่านะ คุณคาดหวังว่าจะได้เห็นผู้คนจำนวนมากเดินไปเดินมาโดยใช้กล้องถ่ายภาพคุณที่ถูกพัดขึ้นฝั่ง รีสอร์ทขนาดใหญ่ที่มีทั้งครอบครัวและนักท่องเที่ยว บุฟเฟ่อาหารนานาชาติ พิซซ่าสับปะรดร้อนๆจากเตา ไม่รู้ว่าคุณชอบพิซซ่าสับปะรดหรือเปล่า แต่ผมเนี่ยชอบพิซซ่าหน้าอโลฮาสุดๆเลยล่ะ <laughs> คุณมองไปรอบๆตัวคุณ และเห็นชายหาดธรรมดาหลายเอเคอร์โดยไม่มีใครถ่ายเซลฟี่เลย ไม่มีรีสอร์ทหรือแม้แต่อาคารอื่นๆ ไม่มีถนนลาดยาง ไม่มีโครงสร้างพื้นฐาน ไม่มีแม้แต่สนามบิน คุณรีบกระโดดออกจากเรือสำราญเพื่อว่ายน้ำไปฮาวาย แต่นี่ดูเหมือนเป็นเกาะที่ไม่มีอะไรเลย คุณเดินไปตามชายหาด สลัดสาหร่ายทั้งหมดทิ้งไป และพยายามหาทางไปยังสิ่งที่ดูเหมือนเป็นถนนสายหลัก แต่ไม่มีเลย คุณหันกลับมาและเห็นคนในท้องถิ่นกำลังขี่จักรยานเข้าหาคุณ ในที่สุดก็มีคนช่วยแล้ว คุณเข้าหาเขา และเขาก็ทักทายคุณด้วยสำเนียงฮาวายจ๋า ชาวบ้านคนอื่นพูดภาษาอังกฤษได้ค่อนข้างดี ดังนั้นผู้ชายคนนี้น่าจะเป็นคนที่ไม่ค่อยอยากสื่อสารกับใคร เขาให้การต้อนรับคุณอย่างอบอุ่น เขาบอกคุณว่าจริงๆแล้วคุณอยู่ในเกาะนีเฮาซึ่งเป็นเกาะที่มีประชากรน้อยที่สุดและมีพื้นที่เพียง หนึ่งร้อยแปดสิบ ตารางกิโลเมตร ซึ่งเล็กที่สุดในบรรดาหมู่เกาะฮาวาย ดวงตาของคุณเบิกกว้างด้วยความตกใจ ก็นะ อย่างน้อยคุณก็รู้ว่ายังอยู่ในฮาวาย <laughs> ในทางเทคนิคนะ ในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม กษัตริย์คาเมฮาเมฮาที่สี่ได้ขายเกาะนี้ให้กับอลิซาเบธซินแคลร์ เกษตรกรชาวสกอตที่เป็นเจ้าของพื้นที่เพาะปลูกในนิวซีแลนด์ด้วยมูลค่าทองคำรวม หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ ซึ่งคิดเป็นเงินปัจจุบันจะอยู่ที่ประมาณ สองแสน ดอลลาร์ กษัตริย์ขอเงื่อนไขเดียวก็คือ ให้รักษาวัฒนธรรมและปกป้องมันจากบุคคลภายนอก เกาะแห่งนี้ยังคงรักษาคำมั่นสัญญาดังกล่าวมาหลายชั่วอายุคน และมันเป็นเกาะของพี่น้องโรบินสันซึ่งเป็นทายาทของอลิซาเบธซินแคลร์ วิธีหนึ่งในการไปยังเกาะนี้คือ ได้รับคำเชิญส่วนตัวจากหนึ่งในพวกเขา อีกหนึ่งวิธีก็คือ จองทริปเฮลิคอปเตอร์ครึ่งวันโดยจำกัดการเข้าถึงบางพื้นที่ของเกาะด้วยเงินไม่กี่ร้อยเหรียญ ซึ่งก็ดีนะเนี่ยที่คุณประหยัดเงินตัวเองไปได้ นี่เป็นเกาะเดียวที่ประชากรส่วนใหญ่พูดภาษาฮาวายแทนภาษาอังกฤษ อันที่จริง ฮาวายเป็นรัฐเดียวที่มีภาษาราชการสองภาษา ได้แก่ ภาษาอังกฤษและภาษาฮาวาย เกาะนีฮาวปฏิเสธความก้าวหน้าในปัจจุบัน บนเกาะไม่มีรถให้เห็น นั่นก็เพราะว่าชาวบ้านที่นี่นิยมเดินเท้าหรือขี่จักรยานมากกว่า ซึ่งทำให้ไม่แปลกใจเลยที่ขาของพวกเขาจะแข็งแรงดี พวกเขาอยู่อาศัยได้ดีโดยไม่มีน้ำก๊อก อินเทอร์เน็ต หรือร้านค้า โรงเรียนแห่งเดียวบนเกาะใช้พลังงานแสงอาทิตย์พร้อมเครื่องกำเนิดไฟฟ้าสำรอง และสิ่งที่ยอดเยี่ยมก็คือ เป็นโรงเรียนแห่งเดียวในรัฐที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ คุณเดินไปรอบๆ เพลิดเพลินกับภูมิทัศน์กระทั่งเพื่อนใหม่ของคุณให้คุณดูทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดในฮาวาย คุณรู้สึกตื่นตาที่ได้เห็นภาพที่น่าทึ่งเช่นนี้ เนื่องจากเป็นผู้อยู่อาศัยบนเกาะ ชาวบ้านจึงอธิบายกฎพื้นฐานบางอย่างที่ผู้อยู่อาศัยถาวรต้องปฏิบัติตาม ที่นี่ไม่อนุญาตให้ผู้ชายไว้ผมยาวหรือใส่ต่างหู หากฝ่าฝืนกฎเหล่านี้ พวกเขาสามารถถูกไล่ออกไปได้เลยล่ะ คนในพื้นที่พาคุณไปยังจุดที่หลายคนนั่งพักผ่อนและสังสรรค์ในระหว่างวันตอนที่พวกเขาไม่ได้ทำงาน หลายครอบครัวมารวมตัวกันและทำอาหาร คุณนอนลงบนพื้นทรายนุ่มๆ โดยไม่มีใครมาทำให้วุ่นวาย สายลมเย็นพัดผ่านใบหน้าของคุณ คุณเห็นปูเสฉวนตัวเล็กๆคลานไปมา ไกลออกไป คุณเห็นชาวประมงบางคนกลับบ้านพร้อมกับปลาจำนวนมาก ผู้อยู่อาศัยไม่ได้ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ในการล่าสัตว์และตกปลา แต่พวกเขาใช้เทคนิคที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ในปี สองพันสิบ ผลการศึกษาพบว่าบนเกาะนี้มีผู้อยู่อาศัยถาวรอย่างเป็นทางการเพียงแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คนเท่านั้น งานวิจัยอื่นๆบางชิ้นกล่าวว่ามีผู้อยู่อาศัยอยู่ที่นั่นน้อยลง เหลือแค่ เจ็ดสิบ คนเท่านั้น แต่ไม่ว่ายังไงคุณเอนหลังรู้สึกผ่อนคลายและเพลิดเพลินกับความเงียบสงบ มีเกาะอื่นๆในโลกที่น่าสนใจที่ไม่อนุญาตให้เข้าโดยพลการด้วย ทางเหนือในบราซิล เป็นเกาะที่ห้ามไม่ให้คนอยู่อาศัย โดยทุกๆหนึ่งตารางเมตรของที่นั่นจะมีงูพิษอย่างน้อยห้าตัวเลื้อยไปมา แม้ว่านักวิทยาศาสตร์บางคนจะบอกว่ามันเป็นเรื่องเกินจริง แต่ผมเองก็ไม่อยากอยู่ในเกาะที่มีงูคอยเลื้อยตามหรอกนะ นั่นเป็นสาเหตุที่เกาะอิลดายาเกมาดากรังจีเป็นที่รู้จักกันในชื่อเกาะงู นักวิทยาศาสตร์อ้างว่ามีงูประมาณ สองพัน ถึง สี่พัน ตัวเลื้อยไปมา หากคุณกลัวสัตว์เลื้อยคลานเหล่านี้ก็อย่าลืมตัดมันออกจากรายชื่อเกาะที่คุณอยากไปซะล่ะ <laughs> แต่ไม่ต้องกังวลไป ไม่มีใครได้รับอนุญาตให้เข้าไปที่นี่หากไม่มีใบอนุญาตพิเศษ และถ้าคุณอยู่ใกล้ๆ ก็ไม่ต้องกลัว เกาะนี้อยู่ห่างจากชายฝั่งเปาโลประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตร ซึ่งมันอยู่ที่ตรงนั้นอย่างถูกต้อง มันเป็นเรื่องน่าทึ่งที่คิดว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของงูกัดทั้งหมดในบราซิลนั้นมาจากเกาะนี้เพียงแห่งเดียว และที่นี่เป็นที่อยู่ของงูพิษสายพันธุ์หนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์ อย่างงูโกลเด้นแลนเฮด เฮ้ย ระบบนิเวศบนเกาะนั้นมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวสุดๆ เพราะงูครอบครองพื้นที่ทั้งหมดโดยไม่มีภัยคุกคาม หลายปีที่ผ่านมา พวกมันได้ล่านกที่มาอาศัยอยู่ หรือบินลงมาพักผ่อน และเนื่องจากไม่มีการแทรกแซงของมนุษย์ พวกมันสามารถเจริญเติบโตและเป็นเจ้าภาพงานปาร์ตี้งูได้ตลอดทั้งปี สิ่งที่ตั้งอยู่ระหว่างอ่าวเบงกอลและทะเลอันดามันเป็นเกาะที่เป็นมิตร ซึ่งไม่มีงูพิษอาศัยอยู่ หรืออย่างน้อยก็ไม่มีงูที่เรารู้จักนะ อันที่จริง เราแทบไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเกาะนี้เลย เว้นแต่คนที่ครอบครองเกาะนี้ไม่ต้อนรับผู้มาเยือน และประวัติศาสตร์ก็แสดงให้เห็นว่าใครก็ตามที่เข้ามาไม่เคยได้กลับออกไป ย้อนกลับไปช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อย เรือสินค้าชาวอินเดียรายหนึ่งได้ลงจอดที่เกาะเซนติเนลเพื่อพักผ่อนและหาจุดพัก ผู้คนราวร้อยคนสามารถว่ายน้ำขึ้นฝั่งได้ เนื่องจากเกาะนี้ไม่มีท่าเทียบเรือ ผู้คนพักอยู่สามวัน ก่อนที่คนบนเกาะตัดสินใจว่าถึงเวลาที่พวกเขาจะต้องออกไปแล้ว ชาวเกาะไม่อายและบังคับให้พวกเขาเช็คเอาท์แต่เช้า โดยปล่อยให้มันเป็นความทรงจำที่ไม่ดีของทั้งสองฝ่าย และมันก็เป็นแบบนั้นตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เมื่อมีคนนอกเข้ามาใกล้ ชาวเซนติเนลจะแสดงสัญญาณไม่ต้อนรับออกมาและสุดท้ายทุกคนก็จะได้รับบาดเจ็บกัน แต่นักมนุษยวิทยาบางคนประสบความสำเร็จในการศึกษาวิถีชีวิตของพวกเขา หนึ่งในการไปเยี่ยมหมู่บ้านชาวเซนติเนลอย่างใกล้ที่สุดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับการพิสูจน์ว่าประสบความสำเร็จ พวกเขาได้เรียนรู้ว่าชาวบ้านอาศัยอยู่ในกระท่อมที่มีหลังคาลาดเอียง พวกมันหันหน้าเข้าหากันและกันและมีกองไฟล้อมรอบ พวกเขามีเรือแคนูเล็กๆและแคบสำหรับตกปลาใกล้ชายฝั่ง อาหารจานหลักประกอบไปด้วยปลาและปู และจากการยึดชาวอันดามันในเกาะที่เป็นมิตรที่อยู่ใกล้เคียงเป็นหลัก เราสามารถระบุได้ว่าพวกเขาอาศัยอยู่ด้วยผลไม้ และไข่ที่เฉพาะเจาะจงจากนกนางนวลและเต่า พวกเขาใช้เครื่องมือดั้งเดิมในการตกปลาและล่าสัตว์ และไม่รู้อะไรอีกมากมายเกี่ยวกับโลกภายนอกและความก้าวหน้าของโลก ดังนั้นมันอาจจะดีที่สุดสำหรับทุกคนถ้าเราปล่อยพวกเขาไว้ตามลำพัง ความฝันของนักวิทยาศาสตร์ก็คือได้เห็นสิ่งที่ตรงข้ามกับเกาะเขตร้อนและหาดทรายสีขาวที่มีอยู่แล้ว ลองนึกภาพได้เห็นเกาะเกิดใหม่สิ ผมไม่ได้พูดถึงการค้นพบใดๆ หรือแม้แต่ระดับน้ำทะเลลดลงจนเกิดเป็นแผ่นดินใหม่หรอกนะ ไม่ไม่ไม่ เซอร์เซ่เป็นเกาะห่างจากชายฝั่งไอซ์แลนด์เพียง สามสิบสองจุดสอง กิโลเมตร และเป็นหนึ่งในเกาะที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากที่สุด ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ภูเขาไฟระเบิดยังคงพ่นลาวาออกมาจนกระทั่งเกาะใหม่ทั้งหมดก่อตัวขึ้น และใช้เวลาเพียง สาม ปีในการสร้างพื้นที่ทั้งหมดของเกาะ แม้จะไม่เพียงพอที่จะจัดงานเลี้ยงเต็มที่ แต่ก็เพียงพอที่จะถือว่าเป็นเกาะแล้วนะ <laughs> หลังจากที่ลาวาเย็นตัวลง นักวิทยาศาสตร์หลายคนก็ได้ไปเยี่ยมชมเพื่อทำการศึกษาบางอย่าง พวกเขาตกตะลึงเมื่อเห็นสิ่งมีชีวิตเจริญเติบโตที่นั่น เริ่มต้นด้วยเชื้อรา แบคทีเรีย และเชื้อราแบบเฉพาะ ตลอดหลายปีที่ผ่านมา กระแสน้ำในมหาสมุทรซัดมาที่เมล็ดพืชเพื่อทำให้เติบโต และในทศวรรษต่อมา นักวิทยาศาสตร์ได้สังเกตนกมากกว่า ห้าสิบ สายพันธุ์ที่บินไปบินมา และอาศัยอยู่บนเกาะ เซอร์เซ่จำกัดไม่ได้ให้ทุกคนที่ต้องการเยี่ยมชมเข้ามาได้ ไม่ว่าคุณจะล่องเรือ หรือไปเยี่ยมเยือนในบริเวณใกล้เคียง ไม่มีใครได้รับอนุญาตให้เข้าไปตรวจสอบสายพันธุ์ที่อาศัยอยู่ที่นั่น ถึงขนาดห้ามแม้แต่จะสร้างสิ่งอื่นๆในบริเวณใกล้เคียงด้วย ถ้างั้นทำไมไม่ไปเที่ยวเรคยาวิกแทนล่ะ มีร้านอาหารดีกว่าแถมเป็นกันเองกว่าด้วย